โอเค
ก็จะว่า นี่น้องรวยๆกันเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องอึอยู่นะ เห็นเสื้อกันนะ น้องเดี๋ยวไปใส่ต้นไม้ก่อน เมื่อกี้น้องอึนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเลย ตอนนี้น้อง4 เดือนแล้วนะคะน้องโตขึ้นกว่าเดิมจากคลิปเมื่อก่อนเลยนะคะไม่ได้อัปเดตนานเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะขนนิ่มด้วยนะคะ ยังตาโตเหมือนเดิมนะคะ ตาโตเหมือนเดิม4 เดือนแล้วโตแล้ว โตแล้วนะคะน้องโตแล้ว โตแล้วไม่ใช่เด็กแล้วนี่ ชื่อ พิชาเป็นน้องของหนูเองนะคะ
แล้วหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อนิตาค่ะ
พี่นิตามีสัตว์กี่ประเภทกี่อย่างคะอยู่ในบ้านเนี่ย
มีเต่าแล้วก็มีปลาคาร์ฟแล้วก็มี
พาไปดูเต่าหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยลุยลุยลุยเนี่ย ลุยลุยแห่งเลย ลุยทำอะไรพิชาดูให้หน่อย
ไม่รวยขี้
ขี้แล้วโอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนหนูโดนรวยรวยขี้ใส่บ่อยนะคะแล้วก็ฉี่ใส่บ่อยด้วยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นปลากระเป๋าตรงนี้นะคะ นี่เต่าชื่อน้ำหอมนะคะ ตอนแรกค่ะคือตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อไปมาแล้วก็มีเต่าอีกหนึ่งตัวเป็นของน้องพิชานะคะแต่ว่าตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะของหนูรอดมาแค่ตัวเดียวนะคะแล้วป๊าป๊าก็ซื้อป๊าป๊าของหนูก็ซื้อเต่ามาอีกหนึ่งตัวเพื่อให้มันเป็นเพื่อนมันนะคะแล้วก็ตายอีกค่ะ เพราะกระดองมันนิ่มมากเลย อยู่ในอ่างตรงนี้นะคะแต่ตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ น้ำหอมก็โตขึ้นมากๆแล้วนะคะแทบจะอยู่ในอ่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะอยู่ในบ่อปลา
น้ำหอมอายุกี่ปีแล้วคะ
หนูก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องถามพ่อกับแม่หนูนะคะ
น้อง2 ปีแล้ว
นี่ดูขี้ตะไคร่ติดเลยอ่ะ
น้ำหอม
โอ้ย
เนี่ยนะคะน้ำหอม เชื่องมากน้ำหอมเชื่องมาก
น้องหนูก็โตแล้วเหมือนกันนะคะ
โอเคอาลาท่านผู้ชมก่อนค่ะ
บายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามกันด้วยกดไลค์กันด้วยกดกระดิ่งด้วย
ช่องอะไรคะ
ชานบ้านป้าอ้อยค่ะ
โอเค